บ่
โอ้ย
อืมบ่โอ้ยตัวหน่อยมานั่งมาเนี่ยมาเนี่ย
ป๊าด
มาเนี่ยเห็นตัวตัวมันมีมันก็มีได้น่ะเห็นบ่จังไหนจ้างก็จับบ่ทันมันบ่ทันได้ลง มันบ่ทันได้ลงอยู่บ้านที่จังไหนบัด
เบ่งอะไรกี้
เอ้ยพุ่นน่ะ
ตัวน้อยๆมันบ่
เห็นบ่เออตัวน้อยๆมันเห็นบ่พุ่นมันมาอยู่ในพี่
ฮุบเอาไปกิน
อืมพี่เดีย
เออก็เอาแตะตัวอันนี้มันนี่แหล้วเนาะ เอาแต่ตัวท่านนี่แหละ
เสียดายเด้
กลัวนางกลัวนางอ่ะ
เสียดายเว้ย ฮะ
หื
กลัวนางอ่ะมันเป็นกี่เป็ด
มันเป็นขี้บ่โอ้ยขี้ก็ขี้หญ้าหรอกมันกินหญ้าเว้ย อืม
ที่มันแข็งมาก
อืมมันกินหญ้า
ที่มันแข็งมากกว่าเลยนะฮะอุ้ย
อืมแม่มันไตยุบๆอยู่
เสียงมาก
มันก็ไตลงนั่นแหละบ่ทันได้แต่ตัวหน่อยๆนี่เพราะว่าขี่มันหนา
เสียงกรอบเลยแหละแม่น้ำกี้ไกวกว่านี้
โอ้เบิ่งแน่ เบิ่งแน่แม่มันไตละดิอันขี่มันยุบยับยุบยับอยู่
ขี้ควาย
อืมมันหลายเติบอยู่นี่ขวดนี่แต่
เนี่ยจ๋า
แม่น้ำทำเสียงขี้ควายแห้ง
ว่ามันบ่บ่
โอ้ยเนาะ
เนี่ย
อืม
โอ้โหกรอบมาก
ดูดูมันดูจีมันไตเบิ่ง
เห็นนะ มันเก็บไม่หมดหรอก
อืมบ่หมดกระยามันหลุมอยู่นี่ล่ะ
อืม
มันอยู่นี่ล่ะนี่เห็นบ่สองตัวนี่
แม่น้ำไหลป้ากูมา
พ่อตุนอยู่โน่นพ่อตุนไป
พ่อตอนอยู่นู่น
ลูกลูกลูกเห็นบ่เห็นบ่ลูกเก็บเอาเห็นบ่มันไตเยอะแยะเยอะแยะอยู่เห็นบ่เนี่ยนี่
ไหนที่พื้นน่ะเห็นไหมพี่กินเก็บเอา
นี่ไอ้พื้นมันนี่ลูกนี่เห็นบ่ไตเก็บเอา
เห็น
เก็บเอาเหรอมันกระจายไปแล้วมันบ่ได้อยู่ทีแล้วเห็นบ่ลูกเห็นบ่
เก็บเอา
อืม
เห็นบ่มันเก็บ
ผักใหญ่เลย
อืมมันจะลงพื้นแล้วนั่นน่ะ
อืมจะลงพื้นแล้ว
แอมกี้มังเหม่งมาก
ไม่ ขี้มันเหม็นมาก
เอีย
เอีย
เนี่ย
เอานี่ใส่ละตัวหนึ่งน่ะ
อันเนี้ย
นั่นเด้ลูกเห็นบ่เห็นบ่น่ะ
ดู
น่ะเห็นบ่ลูกเยอะแยะเลย
อย่างนี้มาอู้อย่างนี้มาเลย
เยอะแยะเลย
อย่างนี้มาเลยมัน
เออ อืม
หมานเลยเออหมานก็หยิบเอา
โอ้ยตายแล้วค่ะ
ดูดู
ไม่ละลูก
อืม
อืมเห็นบ่
โอ้โห
อืมเก็บเอาลูก
โอ้มันแจมมันมุดดินแล้วน่ะ
อืมจะหมดดินแล้วจะตีหน่อย
ฮะถ้าเห็นคนปุ๊บเราที่รุนเลย
มันบ่หลายลูกคำหลายบ่เป็นสีมันไตยั่วแยะยั่วแยะเสียงมันก็บ่เป็นจังซี่ซ้ำอันนี้มันเงียบอยู่นี่
แต่ก็มันบุกก้อนขี้เลยนะ
เสียงสวดเสียดสวดเสียดแล้วนะ
ว้ายจุจีหน่อยมันหนานี่มันเสียงมันบ่ได้เบาเด้ข้าวเดียวได้ถ้วยนั่นแหล้วมันสิอยู่
ทำไมมันเสียงกบ มีเก้กว่าอีกด้วย
โอ้เจ้าหน่อยมันลงพื้นแล้วลูกพี่
ลงกี่ดินแล้วกำลังมุด
นี่มันลงขี้ดินแล้วมีแต่ตัวใหญ่พี่พี่มันลงแล้วพี่
อืม
โอ้
มันลงแล้ว
มันลงแล้วลงแล้วลูกมันโดนละ
ไอ้เต่า
ฮะ
กิน
กินเหม็นขี้มัน
กินมันขี้หนูเลย
ขี้ควายคักๆนี่แหละ
ฮะ ขี้ควายเฮ้ยเนาะ
ไม่เหมือนกันเลย
นี่เห็นไหมตัวใหญ่
กิน
กินเหมือน
มันเห็นไหม
อย่างนี้แหละ
กินเหมือนขี้หนูเหรอ
ใช่กินอย่างนี้เลย
ขี้หนูมันเหม็นกว่านี้อีก
ขี้หนูเหม็นกว่าขี้ควายอีกนะ
เออ มันเหม็นสาบคนละแบบ
กี้กองเหม็นกว่ากองอีก
เออ
ขี้ควายเหม็นกว่าคนเหรอ
มันขี้หนู
กินหญ้าเก็บเอาลูกเก็บเอาพุ่นนะลูกพุ่นเสร็จเฟื่องเสร็จเฟื่องเสร็จเฟื่อง
โดนขี้เหรอ
โดนขี้บอกเฮ้ยเฮ้ย
เอาจับเอา
โอเคลูก
เจ้าเจ้าว่าไปที่โอ้
เห็นบ่มีแต่ตัวจีหม่งเว้ยตัวขี่เห็นไหมตัวมันน่ะเห็นบ่อืมอืม
หนึ่งกินมันใช่เลย
แกยังไม่ได้
หืม
ไม่ใช่กินขี้หนู
หืม
กินมันขี้หนู
กินเหมือนขี้หนู ขี้หนูก็เหม็นแบบนี้เหรอ?
ขี้หนูเหม็นสาบกว่านี้ลูกเหม็นสาบกว่านี้อีกขี้หนูนั่น